สวัสดีครับ เอฟ ซี หน้าไม้ยิงปลาน่านทุกท่าน ก็วันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปไปนานครับ วันนี้แนะนำ สองตัวครับ รางกลมกับ รางเหลี่ยมตัวใหม่ครับ รางเหลี่ยมตัวใหม่นี่จะเป็น ขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบหก มิล ความสูง ยี่สิบห้า ของตัวเก่ารางเหลี่ยมตัวเก่าจะเป็น สิบเก้าคูณสิบเก้า ครับ ตัวนี้ทำมาใหม่ สิบหกคูณยี่สิบห้า มีรูกลางครับ น้ำหนักเบา มีความแข็งแรง ใส่ยางได้หลายเส้น ไม่มีปัญหาครับ ปีกโรลเลอร์ สี่สิบห้า โรลเลอร์มีลูกปืนครับ ทุกตัวของหน้าไม้ยิงปลาน่านโรลเลอร์มีลูกปืน เสริมยางข้างได้สองเส้นครับ รางกลมก็เช่นเดียวกัน รางกลมขนาด ยี่สิบสอง ครับ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ท้ายประดู่ครับ ตัวข้างหลังจะเป็นประดู่แดงครับผม ประดู่แดง ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกประดู่อะไร ประดู่ส้ม ประมาณนี้ครับ หางกลมครับ งานก็จะประมาณนี้แหละครับ เข้าขวาทั้งสองตัวครับผม รูปทรง สนใจก็ทักมาครับ Facebook ก็หน้าไม้ยิงปลาน่าน ตอนนี้เพื่อนก็ เพื่อนใน Facebook ก็จะเต็มครับ ทักแชทมาก็เดี๋ยวพาไปเข้ากลุ่มครับผม หรือโทรสอบถามครับ โทรสอบถามก็ช่วงเวลาช่างทำงานก็จะค่ำๆหน่อยได้ตอบครับ ตัวนี้เดี๋ยวเตรียมใส่ ยางใส่สาย พี อี ลูกดอกพร้อมส่งครับผม นี่ครับไลน์ ไอ ดี ก็ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้แหละครับ หน้าไม้ยิงปลายางยืดครับ ยางยืด ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม